สวัสดีจ้ะทุกคน เออ น้าทำคลิปนี้นะ จะมาทำคลิปเปิดของขวัญนะ แต่ คือของขวัญวันคริสต์มาสแล้วก็ ของที่น้าไปซื้อมาเอาเองด้วยนะ หลังจากคลิปที่แล้วที่น้าบอกไป ก่อนอื่นเลยจะมาโชว์ชุดก่อน นี่ เฮ้ย ไม่ค่อยเห็นว่ะ ขอคว่ำโทรศัพท์ลงมาหน่อยนะ มันก็จะเป็น ชุดนี้นะ One Piece คือ จริงๆแล้วเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยพอเวลาที่เห็นเด็กๆเขาใส่ชุดนี้นะก็คิดว่าเฉพาะเด็กๆเนาะใส่ถึงจะถึงจะโอเค แต่ว่า เออ น้ำ คุยกับเพื่อนที่ทำงานเขาบอกว่าชุดนี้ ขอเลื่อนกล้องลงมาหน่อยเหมือนจะสูงไป อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน คือชุดนี้ ไม่จำเป็นว่าเด็กจะต้องใส่ขึ้นนะ แนะนำเลยนะ ใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็มีอากาศหนาวหรือแม้แต่ประเทศไทยเองก็ ก็เถอะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วใช่ไหม มันก็อย่างที่บอกมันเป็นวันพีซใช่ไหม คือถ้าใส่อยู่บ้านเนี่ย ใส่นอนอยู่บนโซฟาดูทีวงทีวีอะไรเงี้ย มันจะสบายมากเลยนะ อย่าซื้อไซส์ที่ว่ามันพอดีตัวจนเกินไป ให้ซื้อที่ว่ามันไซส์ใหญ่กว่าตัวนิดนึง อย่างของน้าซื้อไซส์เนี่ยเป็นไซส์ S นะ มันก็ใหญ่กว่าตัวน้าจริงๆแล้วอะถ้าไซส์ เอ็กซ์ เอส น่ะหน้ากำลังจะกำลังดี เพราะว่านี่ขามันกองมากเลยคือน้าตัวสั้น แล้วก็ ที่บอกว่ามันใส่สบายเพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าที่บ้านมีโซฟาที่เป็นหนังเนี่ย บ้านน้ามีโซฟาที่เป็นหนังเนาะ พอหน้าหนาวเนี่ยโซฟามันจะเย็นมาก แล้วถ้าเกิดว่าเอาผ้าปูหรืออะไรเงี้ยบางทีนอนนอนแล้วก็ผ้ามันก็ขยุกขยุกขยุยกันเข้าไปใช่ไหม ถ้าเกิดว่า ใส่ เสื้อผ้า ที่เป็นสองชิ้นใช่ไหม บางทีใส่แล้วเสื้อเลิกหรืออะไรเงี้ย แล้ว หลังไปโดนโซฟาเย็นโห พูดเลยหนาวจับจิต อืม ก็เลยว่าใส่ชุดนี้ใส่นอนเอาไว้นอนดูทีวีอยู่บ้านหรือว่าใส่อยู่บ้านอ่ะ โคตรสบายเลย ลองไปหามาใส่กันดูนะจ๊ะ ของน้าเป็นของ Zipper All มันจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ถ้าของยี่ห้อ One Piece เลยเนี่ย มันจะแพงอยู่คือ ราคาสองเท่าเนี่ย คือพัน พันกว่าโคนะ อันนี้มันแค่เจ็ดแปดร้อย เออ แต่มันก็แล้วแต่บางรุ่นแหละ จ้ะ เรามาดูของขวัญวันคริสต์มาสกันก่อนดีกว่านะ ก็ได้ เทียนหอมมานะก็จุดแล้วนะ สามแท่ง สามขนาด อืม หอมเลยแหละ ได้มาจาก แฟนของลูกสาวแล้วก็แม่ของเขา ก็ให้เทียนหอมมานะ ชอบชอบ นี่เลย แล้วก็ อันนี้เป็นของที่ทำงานนะ คือน้ายังไม่ได้แกะหรอก เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอะไร พอได้อย่างนี้มา อันนี้ปีที่สามละ อืม เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย ปกติเนี่ยของที่ทำงานน่ะเขาจะชอบให้ชอบให้ของขวัญที่ดีๆเนาะ แต่ว่าสามปีให้หลังมาเนี้ย เขาให้เป็นการ์ดแบบนี้มา อ่ะ เห็นกันไหมอ่ะ มันก็เขียนว่า Good you ออกกดติดอั่ว ก็ Merry Christmas and Happy New Year นี่แหละ มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นหรือปะ มันก็จะเป็น สิ่งของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ให้เราได้เลือกว่าเราจะอยากได้อะไรอืมมันก็ดีอย่างนะเพราะว่า ขอผมทัดหูหน่อย เออ ผมมันเป็นในนั้นน่ะ electric อ่ะไม่ชอบเลยหน้าหนาวเรื่องนี้ทุกทีเลยคือมันดีอย่างที่ว่าเราสามารถเลือกอะไรก็ได้ในในจำนวนพวกเนี้ยอืม ลูกสาวบอกว่าจะอยากได้ อยากได้เหมือนเหมือน เหมือนผ้า ขนสัตว์หรืออะไรเงี้ย เขาจะอยากเอาไปปูตรงไอ้ตรงโซฟานี่แหละอืม ก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่า ตกลงแล้วจะเอาอะไรดีแต่ว่ามีของมีของให้เลือกเยอะเลย มีของน่าเลือกเยอะด้วยนะ อืมเดี๋ยวน่าค่อยดู จ้ะนั่นก็เป็นของ ของที่ทำงานนะ แล้วก็ อันนี้ เป็นตัวต่อนะอันนี้ก็เป็นของที่ว่าที่น้าเปิด วันที่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมื่อวันที่ ฉลองวันคริสต์มาสนี่แหละอันนี้เป็นของที่ได้มาจาก การจับฉลากของแลกกันด้วยกันกับของครอบครัวเนาะก็ได้นี้มา ถามว่าต่อไหมคงไม่อะตาลายมากเลยดูสิลายอะ อืม น้าคงไม่ขยัน เจ้าของที่ให้เขาคงเสียใจอะเนาะแล้วก็ อันนี้ได้มาจากลูกสาว นี่ เออสงสัยไหมว่ามันคืออะไรหลายคนคงไม่สงสัยหลายคนคงรู้อะนะเพราะว่าลูกสาวเห็นว่าน้าเนี่ยถ่ายคลิปใช่ไหมถ่ายกับโทรศัพท์แล้วต้องหาที่ตรงที่ตั้งหรืออะไรเงี้ย คือบางทีอะ น้าก็ตั้งด้วยกันกับ บนไอเนี่ย เออ อะไรล่ะ บนกล่องเครื่องสำอางอะไรเงี้ย ก็อันนี้ได้มาเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ เอาไว้เวลาจะถ่ายคงถ่ายคลิปมันก็จะยกขึ้นมาหน่อยนึงไง อืม ว่าแล้วก็ใช้ซะเลยเนาะเดี๋ยวขอหยุดไว้แป๊บหนึ่งอาจ้ะมาต่อเลยอย่างที่บอกนะลูกสาวน่ะเป็นคนที่ช่างใส่ใจ ก็เขาจะคอยดูว่าเออจะมีอะไรที่คงที่ขาดอะไรเงี้ยแล้วนะก็ไปได้ อันนี้ไปซื้อเองนะเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาที่ว่าไปฉีดวัคซีนเนาะ ที่บอกให้ฟังเมื่อคลิปที่แล้ว ก็ไปได้ ลิปบาล์มลิปมัน ของเซโฟล่ามา ทาซะเลย อืม ก็ค่อยมาดูกันว่าดีไหมเนาะ แล้วก็ไปได้ลองซื้อมาร์ค แผ่นมาร์กหน้าของเซเวร่าเหมือนกัน เป็นมาร์คไข่มุกนะ จะทำให้ ผิวสว่างกระจ่างใสอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้ทำหรอก แล้วก็ไปได้อะไรมาอีกจากเซฟอร่า ก็ไปได้ที่ เอ่อ ที่เช็ดเครื่องสำอางมา เพิ่งได้มา แต่เห็นมันหมดเร็วนี่ไม่ใช่อะไรนะ น้ายังไม่ได้ถามลูกสาวทีว่าเขาแบ่งไปใส่ในขวด เอ่อ ขวดของเขาหรือเปล่า เพราะว่าเผื่อบางทีเขา ไปนอน บ้านแฟนเขาแล้วก็จะได้ว่าเอาไปล้างหน้าที่โน่นหรืออะไรเงี้ย อืม หลังจากที่ใช้มาสองสามครั้งนะว่าใช้ดีนะ คือเช็ดเอี่ยมอ่ะ อืม แล้วก็ไปได้ ถุงน่องเห็นไหมลดราคาป้ายแดงเชียว ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะ สองคู่ คือในในแพ็คหนึ่งเนี่ยมีสองคู่ เห็นไหม สามสิบโคน สามสิบสวีดิชคราว ถูกเชียวแหละ จากราคา สี่สิบเก้าห้าสิบ คือราคาดั้งเดิมอะก็ไม่ได้จะแพงหรอก แต่ว่าก็ลดไป เกือบยี่สิบ ก็คือลดไปยี่สิบแหละ เพราะที่นี่น่ะ ห้าสิบสตางค์เขาไม่คิดแล้วนะ เขาปัดขึ้นเลย อืม ก็ได้มาเป็นสีเทานะ แล้วก็ความหนาที่ยี่สิบ ก็คืออย่างบางอะ ถ้าความหนาร้อยหนึ่งก็เท่ากับขาเราที่ใส่ดำๆเลยอะ ก็ ก็จะดู ไม่รู้ใครจะรู้ไหมนะ ก็หลายคนคงจะรู้แหละ ก็ดูจากที่ตรงนี้เห็นไหม มันเขียนว่ายี่สิบเดน เออ มันอยู่ที่ว่าความหนาคือหนามากหนาน้อยอะไรเงี้ย ยี่สิบมันก็ไม่ได้หนา ไม่ได้หนาเลยแหละ ก็บางๆอยู่ แล้ว อยากจะอวดมากเลย สำหรับหลายๆคนที่อยู่หลายๆประเทศหรือแม้แต่ประเทศไทยเองก็ตามนะ เออ คงไม่เป็นอะไรที่ตื่นเต้น แต่สำหรับน้าที่อยู่ประเทศนี้ ตื่นเต้นมาก <laughs> เออ เพราะความที่ว่า อยู่ประเทศไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามี ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยขนม นี่ โดนัท ดังกินโดนัท มันเพิ่งเข้ามาที่สวีเดน เดือนที่แล้วหรือจะสองเดือนแล้วเนี่ย สาขาแรก ถ้า ถ้านะจำไม่ผิดนะ เป็นสาขาแรกที่อยู่ตรงแทบี้ แล้ววันนี้น้าก็ไปแทบี้มาพูดเลยว่าคนเยอะมาก ลูกสาวกับแฟนเขากินไปแล้วนะ คือรีวิวไม่ทัน เอามาโออย่าว่ารีวิวหรือคือเอามาอวดไม่ทัน เมื่อกี้หลับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ที่น้าได้มา ก็คือได้มา แพ็คหกชิ้น เดี๋ยวก็ว่าจะกินอยู่ แล้ว แล้วก็เป็นลูกลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะชอบมากเลย ลูกเล็กๆที่เป็นแพ็คสิบชิ้นนะนะก็กินไปบ้างแล้ว ก็ประมาณนี้นะเอาแบบผสมมานะ เนี่ยอืม แล้วก็ เป็นไส้ อันนี้น่าจะเป็นไส้วานิลา อืมเดี๋ยวค่อยกิน อย่ามาว่ากันนะว่าอุ๊ยแค่ดังกินโดนัทเอามาอวดหรืออะไรเงี้ยคือมันต้องอวดจริงๆเลยมาอยู่ประเทศนี้ จะสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ยอืม โหยหามากลูกสาวลูกชายเนี่ยชอบมากเลยนะดังกินโดนัทเนี่ยแล้วมันไม่มีที่นี่ก็จะมีโดนัทโดนัทที่ธรรมดาหรืออะไรเงี้ยโดนัทน้ำตาลแล้วก็โดนัทที่เป็นไส้เหมือนกันแต่มันไม่ใช่ดังกินโดนัทมันจะมีความ มันจะมีรสชาติไม่เหมือนไงอันเนี้ยมันเป็น มันเป็นนมเป็นครีมเยอะใครที่กินชอบกินดังกินดังกินโดนัทจะรู้นะว่ามันจะเป็นรสชาติไง คือประเทศนี้ไม่รู้สิเหมือนเขาไม่ค่อยเอาอะไรที่เป็นของอเมริกันเข้ามาเยอะ อย่าง Starbucks เนี่ย เปิดสาขาแรกที่ในสต็อกโฮล์มนะที่สนามบินออร์ลันดา ได้ต้นปีนี่แหละ มั้งก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ทางใต้ของสวีเดนนะสองสาขา แล้วเขาเพิ่งจะมาเปิดในเมืองเพิ่งจะมาเปิดในเมือง เมื่อสักสองสามเดือน หรือกลางปีที่ผ่านมานี่เองคือ Starbucks เนี่ยเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าสวีเดนได้ไม่นานนะ แมคโดนัลล์เนี่ยมีมานานแล้ว เอ่อเบอร์เกอร์คิงมีมานานแล้ว แล้วก็ เอ่อที่นี่เขาจะมี เบอร์เกอร์ยี่ห้อของเขาเองเลยเนี่ยยี่ห้อมันชื่อ Max นะ อืมหรือว่าถ้าเกิดว่า ใครก็จะอ่านเป็น Max ก็ได้นะ เอ็ม เอ เอ็กซ์ นี่แหละแต่ว่าเบอร์เกอร์ของเขาเนี่ยของที่นี่เลยเนี่ยยี่ห้อนี้จะอร่อยมากกว่าเบอร์เกอร์คิงกับ กับเอ่อแมคโดนัลล์เพราะว่า เขาจะทำเบอร์เกอร์ หลังจากที่เราสั่งเบอร์เกอร์คิงกับแมคโดนัลล์เนี่ยเขาจะทำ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 เอาไว้แล้วเก็บเก็บเก็บเอาไว้ในช่องความร้อนของเขานั่นแหละมันก็จะเหมือนจะเหมือนหลายๆประเทศที่เขาทำอ่ะเนาะมันก็เลยจะเป็นเบอร์เกอร์ที่เก่าเพราะบางทีเวลาเราไปซื้อเนี่ยเวลาเราแกะแพ็คออกมาสังเกตไหมไม่เหมือนในรูปเลยอืมแต่ถ้าของแม็กเนี่ยคือคือเขาทำเวลาเราสั่งไง มันก็จะเหมือนมากกว่าคือผักมันก็ยังสดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วมันก็อร่อยกว่าด้วยนะ แล้ว ได้ข่าวมาว่า เค เอฟ ซี กำลังจะเข้าอืม น่าสงสารไม่อยู่ต่างประเทศใครบอกว่าอยู่สบาย คือ เค เอฟ ซี เนี่ย ได้ข่าวว่ากำลังจะมาเปิดปีหน้าแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนของสวีเดนนะยังไม่รู้อาจจะเป็นทางใต้ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นในสต็อกโฮล์มนี่ที่น้าอยู่หวังว่าคงจะมาเปิดในนี้แต่สามีบอกว่า ใครก็จะกินไก่ทอดคือเขาบอกว่า เราไม่กินนะ เค เอฟ ซี น้าเนี่ยจะไปกินนะกับลูกสาวลูกชายชอบมากเลยคือความที่ว่าเรามาจากประเทศไทยใช่ไหมเราคุ้นเคยกับ เค เอฟ ซี แล้วพอเวลามันมาเปิดเนี่ยอืมแค่ซื้อไก่ทอดของมันมาแล้วมาหุงข้าวมันเอาเองก็เป็นข้าวมันไก่ทอดแล้วว่าเออแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะอร่อยหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่าเพราะที่เมืองไทยอะไก่ทอดเขาก็ทำให้มันเป็นรสชาติที่คนไทยกินอร่อยใช่ไหมล่ะตอนที่ไปนิวยอร์ก เมื่อเดือนเมษานะไม่ได้ไปลองหรอกนะ เค เอฟ ซี อะแต่ ลูกสาวลูกชายกับสามีเนี่ยเขาไปลองกันเขาบอกว่า ไม่ได้เรื่องเลยเพราะว่าใจจริงเนี่ยนะคิดว่าหุย ไปอเมริกาเราต้องไปลอง เค เอฟ ซี จากที่ที่ของที่ที่มันมา มันจะต้องอร่อยมากกว่าแต่เขาไปลองกันมาแล้วเขาบอกว่าไม่อร่อยเลยเขาเหมือนกับว่าเอาไก่ไปทอดในน้ำมันเก่าเขาไปลองกันที่ สถานีรถไฟใหญ่ ในนิวยอร์กนะเออเขาเรียกอะไรล่ะ Central Station อ่ะคืออะไรของเขานั่นแหละนะไม่ได้ไปหรอกตอนนั้นนะไปนั่งตัดผมอยู่ก็เลยก็เลยพลาดกับเขา แล้ว เค เอฟ ซี ที่อยู่บาร์เซโลนา อร่อยอย่างนี้เลยอย่าว่า ว่าเอามาอวดนะว่าได้ไปเที่ยวประเทศน้องประเทศนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่อยากจะมาบอกให้ฟังคือน้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินนะถ้าเกิดไปประเทศไหนๆเนี่ยอยากจะไปลองคืออาหารไทยในแต่ละประเทศที่ ที่มีในประเทศนั้นๆเนี่ยน้าไปลองนะ ไม่ได้ไปลองทุกร้านนะก็คือไปเลือกลองบางร้านที่เขาที่ค่อนข้างจะ ขึ้นชื่อบ้างแหละก็คือน้าเสิร์ชไปนะว่าเราจะไปกินอาหารไทยร้านไหนที่เขาขึ้นชื่อที่ว่าเป็น เป็น top เลยใน เอ่อ TripAdvisor อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะนะก็ไปลองมานะไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาไม่ว่าจะเป็น ในลอนดอนไม่ว่าจะเป็น นิวยอร์กก็ตามคือไม่ได้ว่าไปเที่ยวหลายประเทศนะคือก็ ไปมาบ้างเล็กน้อยคือไปลองมาหมดอาหารเกือบทุกประเภทที่นะไปลองนะส่วนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารเอเชียคืออาหารอินเดียอาหารจีน อาหารฝรั่งนะไม่ค่อยชอบอยากลองคือความที่ว่าเพราะเราอยู่ประเทศนี้เราได้กินแต่อาหารที่เขาทำสำหรับคนที่นี่ได้ลองชิมได้ลองกิน ก็เลยอยากจะว่า ถ้าเราไปเที่ยวประเทศนั้นๆแล้วเราไปกินอาหารประเภทเดียวกันในประเทศนั้นๆเนี่ยมันจะรสชาติต่างกันไหมหรืออะไรเงี้ยแต่น้าพูดเลย อาหารเอเชียที่นิวยอร์กอะ อร่อย คือถ้าเกิดไปที่โน่นแล้วไปกินอาหารฝรั่งเนี่ย คือน้าไม่ค่อยน้าน้าเป็นคนไม่ค่อยชอบติดอาหารฝรั่งไงจะติด ประเภทข้าวประเภทเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้มากกว่าก็เลยอาหารฝรั่งที่ไปกินอ่ะ ไม่ได้เรื่องอ่ะหรือว่าน้าอาจจะไม่ได้ไปกินที่ร้านที่แบบ แบบว่าเลิศหรูหรือว่าแบบราคาแพงๆหรืออะไรเงี้ยบางทีนะก็ว่าถ้าว่ามาจานใหญ่แล้วเสิร์ฟมานิดเดียวเนี่ยน้าก็ไม่เลือกเข้าไปกินนะ <laughs> มันไม่คุ้มไม่คุ้มราคาแต่ถ้าเกิดว่าจะไปเข้าเอาบรรยากาศเนี่ย ขอไปนั่งดื่มดีกว่านะขอแบบว่าถ้าเกิดเข้าไปกินของเขาแล้ว แล้วยังต้องกลับไปหาอะไรกินข้างนอกอีก มันก็จะเสียเงินเสียทรัพย์เสียซ้อนไงเสียเงินหลายรอบเพราะว่าน้าจะเป็นคนแบบนี้แหละแบบว่าถ้าเกิดไปกินอาหารคือมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยลิ้นยังไม่ชินพอไปกินพวกสเต็กพวกอะไรพวกนี้ เดี๋ยวก็หิวอีกแล้วเพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวพอน้าไม่ได้กินข้าวนะเป็นคนติดข้าวนะแล้วเป็นคนที่ชอบกินข้าวมากแล้วกลับมานิดเดียว พอกินไม่ได้สักพักหิวแล้วอะกลับมาบ้านต้องมาทำมาม่ากินต้องมาหาของเก่า ของเก่าเออคือแกงหรืออะไรเงี้ยถ้ามีอยู่ในตู้หรือถ้าไม่มีก็ต้องมาม่าคือมันต้องให้ได้อะไรเผ็ดๆอ่ะเออก็เลยเป็นคนที่ไม่ติดอาหารฝรั่งเนาะอืมก็นั่นแหละ แล้วก็เออ จะว่าอะไรอีกอ่ะ อืม ส่วนอาหารไทยที่นี่นะก็ได้ถ่าย คลิปไปให้แล้วนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไป อ่ากินอาหารไทยร้านที่น้าชอบไปกินประจำเดี๋ยวจะถ่ายมาให้อีกสังเกตดูไหมว่า เอ่ออาหารไทยที่เนี่ย เขาก็จะทำให้เป็น เป็นอะไรที่ ไม่เหมือนไม่เหมือนของไทยสักเท่าไหร่อะเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีรสชาติรสชาติไทยแหละร้านไทยอมารีเนี่ยน้าก็ชอบไปกินนะส่วนใหญ่แล้วน้าจะชอบไปกินมื้อเที่ยงวันธรรมดามากกว่าเพราะว่ามันจะเป็นราคาราคาอาหารเที่ยงแล้วน้าชอบไปกินกะเพราร้านนี้มากเพราะเขาทำเผ็ดสะใจดีถึงแม้ว่ากะเพราของเขาจะใส่ทั้งทั้งพริกตุ้มจะใส่ทั้งเอ่อ เอ่อ ต้นกระเทียม หรืออะไรที่มันไม่ควรจะใส่แต่ว่าก็อร่อยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นแนวเนี้ยเกือบทุกร้านคือไปได้กินมาแล้วหลายๆร้านแต่ร้านที่น้า ไปกินประจำเนี่ย เขาก็มีบ้างแต่ว่าไม่ใส่เยอะอย่างนี้ไงเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปกินร้านนั้นอีกแล้วนะจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะ ก็ อยากจะบอกว่าใครว่าอยู่เมืองนอกสบายเนี่ย ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเนาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร ที่เราอยากกินที่ เอ่อจะเรียกว่าไงล่ะไม่ได้มีอะไรที่ หาง่าย คือเราอยากกินอะไรแล้วก็หาได้เลยหรืออะไรเงี้ยมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นไงแต่ถ้าเกิดไปดูไปอยู่ประเทศใหญ่ๆไปอยู่หัวเมืองใหญ่ๆที่มีคนจีนหรือมีอะไรอยู่เยอะเนี่ยก็ง่ายนะนะแอบอิจฉาเพื่อนเลยเพื่อนน้าเนี่ยอยู่นิวยอร์กก็เลยถึงได้ไปนิวยอร์กไง เวลาไปซื้อกับข้าวกับเขานะโอ้โหทำไมที่นี่ไม่มีอย่างที่โน่นบ้างเขาจะมีแบบว่าเป็นร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารขอโทษ ก็จะมีแบบเป็นร้านขายของ จะเรียกว่าเหมือนโลตัสอะอะแต่ว่าเป็นขายของของจีนของอะไรพวกนี้ใช่ไหม เออก็จะมีปลาสดกุ้งสดปลาหมึกสดคือของสดอ่ะมีแบบเป็นแผงเหมือนในตลาดเลยแต่อยู่ในร้านค้าของเขาอะนะมีทั้งปลาที่ยังว่ายอยู่ก็มีกงกบอะไรก็มีคือน้าไม่ได้จะเป็นคนกินกบแต่พูดให้ฟัง ว่าไปเห็นอะไรบ้าง ผักสดสดเต็มเลยกำนึงใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเราไปซื้อจากตลาดบ้านเราตลาดที่เมืองไทยหรืออะไรเงี้ย แต่ที่นี่อ่ะ ถ้ากินอาหารสดมันก็แพง อืม ก็เลยจะต้องเป็นอาหารแช่แข็ง คือในแช่แข็งนี่นะหมายถึงพวกอาหารทะเลนะ ถ้าอาหารสดที่กินก็คือซื้อได้ตามร้านค้าของของประเทศนี้ คือของที่เนี่ย ก็จะมีกุ้ง เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ก็มีหมูหมากาไก่ปกติเนี่ยอาหารสดแช่แข็งของเขาก็มี แต่ส่วนใหญ่แล้วจะกินเป็นสดมากกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นพวกอาหารทะเลเนี่ยเป็นกุ้งเป็นปูเป็นปลาเป็น ลูกชิ้นอะไรพวกนี้พวกนี้จะเป็นแช่แข็งหมด อืม ของสดเขาก็มีแต่โคตรแพงพูดเลยขนาดขนาดแช่แข็งมันยังแพงเลย อืม นั่นแหละ แล้วก็อย่างที่น้าบอก เอ่อ ว่าคลิปทำอาหารคลิปนี้พูดรวมๆเลยนะ ขอรวบตึง เออ คลิปที่น้าทำอาหารเนี่ย อย่างที่บอกว่าน้านึกย้อนถึงตัวเองว่าตอนมาอยู่เนี่ย เออทำอาหารไม่เป็น แล้วเวลาที่จะอยากทำอะไรกินเนี่ย ก็ต้องเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ก็หามาบางทีโทรหาแม่บ้างอะไรบ้าง เขาจะได้บอกมา แต่ไม่ใช่ว่า รู้สูตรมาแล้วเราจะทำได้เลยนะ ยังต้องไปหาของอีกอะ่ะ แล้วบางอย่างมันไม่มีไง อืม อย่างว่าผงผักหรืออะไรเงี้ย มันก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้มีทุกอย่าง แล้วก็พวกขนมข้าวเหนียวหรืออะไรเงี้ย อย่างถ้าเกิดว่าจะทำขนมกินเองอ้าวบางอย่างนะก็ไม่รู้จักแป้งเท้ายายม่งยายม่อมอะไรต่ออะไร ไม่ได้จะรู้จักนะ แล้วแต่ก่อนก็ไม่มี ตอนนี้เขาเริ่มนำเข้ามาแล้ว คือสมัยก่อนที่มาอยู่ ใหม่ๆเลยเนี่ย อะไรพวกนี้ไม่มีนะ มันก็จะมีแต่แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าหรืออะไรต่ออะไรพวกเนี้ย แป้งที่ว่ามัน เป็นพิเศษพิเศษหน่อยเนี่ย มันจะไม่มีไง ตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้วก็ดีหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าอยากกินตอนนี้ เราได้กินตอนนี้ อยากกินตอนนี้คือทำตอนนี้มันไม่ใช่นะ อยากกินตอนนี้ก็ต้องอดใจรอเมื่อไหร่จะเข้าไปในเมืองอีกหรืออะไรเงี้ย คือน้าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยากอยากออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะ คือถ้าหยุดเนี่ย ก็คือจะอยู่บ้านเลย ถ้าไม่จำเป็นต้องออกไป อืม ก็เลย ก็เลยเป็นว่าถึงได้ว่าทำกับข้าว ง่ายๆ คือน้าจะไม่ทำกับข้าวว่าจะต้องทำตามในพิธีรีตองอะไรของเขานะว่าอาหารไทยจะต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่มีคือน้าจะไม่ดัดแปลงมากนะเหมือน <laughs> กะเพราของน้านะไม่ใส่พริกตุ้มแล้วกัน เออกะเพราของน้าเนี่ยถ้าเกิดซื้อกะเพรามาห่อหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ในถุงเนาะที่นี่มันจะมีเป็นถุงกระจุกกระจิก คือคือห่อหนึ่งมีไม่เยอะหรอก ซื้อมาห่อก็คือผัดไปทีเดียวนั่นเลย ก็คือพริกกระเทียมและกะเพรากับเนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆน้าจะไม่ทำให้มันเป็นมูลค่าเพิ่มใส่ถมใส่เข้าไปนะผงผักอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นรสชาติกะเพราแต่ว่าถ้าเวลาเราไปเลือกกินที่ร้านอาหารนี่เราเลือกไม่ได้ ก็ต้องเข้าใจเขาเพราะว่าถ้าใส่แต่กะเพราอย่างเดียวในความเคยชินอย่างจะเหมือนอย่างที่เรากินมาจากที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กำไรเพราะว่าถุงหนึ่งก็ยี่สิบกว่าโคนแล้ว ก็ประมาณร้อยกว่าบาท ถ้าทำจานหนึ่งแล้วใส่หมดเลยเขาก็คือ คือเขาไม่ได้กำไรอ่ะ อืม แล้ว มันก็เลยเป็น คลิปที่ทำออกมาเอออร่อยแบบง่ายๆเออ ก็เป็นอีก มุมหนึ่งที่แบบว่าถ้าเกิดว่าใคร ไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วทำไม่เป็นหรืออะไรเงี้ย น้าว่ากับข้าวที่น้าทำมันก็ไม่ได้ทำยากนะเพราะว่าน้าเองเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ เป็นอะไรที่ยุ่งยากคือน้าไม่ชอบความยุ่งยากนะชอบว่า ทำอะไรแล้วก็ออกมาง่ายๆผลออกมา คือเหมือนกัน แล้วรสชาติแต่ละรสชาติ อย่างที่น้าเคยบอกไปเกือบทุกคลิปเลยที่เวลาน้าทำอาหารน้าจะไม่บอกสัดส่วน แต่ละคนมีรสชาติไม่เหมือนกัน อย่างน้าชอบกินเผ็ดน้าก็จะใส่ตามรสชาติที่น้ากินน้าจะไม่มานั่งตวงว่าไอ้นี่ช้อนหนึ่งอันนั้นช้อนหนึ่งแล้วน้าจะทำกับข้าวทีละเยอะๆเพราะว่าเราอยู่กันหลายคน ไม่ใช่ว่ากินหมด คือบางครั้งก็กินหมดไอ้เยอะนั้นอะแต่ว่าคือในในในกระทะหนึ่งที่ทำเนี่ย กินมื้อนั้นแล้วก็คดห่อไปทำงานด้วยอืมก็เลยไม่ไม่มานั่งทำกับข้าวที่แบบว่า ทำแค่เฉพาะจานเดียว ขยุ่มน้อยๆที่ที่จัดใส่จานแล้วสวยงามหรืออะไรเงี้ยนะจะไม่ทำ ก็เลยเวลาทำกับข้าวเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราทำจำนวนแค่ไหนปริมาณมากแค่ไหน ถ้าเราทำปริมาณมากเราต้องใส่สัดส่วนมาก ก็เลยจะไม่ไม่มานั่งบอกว่าใส่น้ำปลาช้อนหนึ่งนะคะซีอิ๊วช้อนหนึ่งนะอันนู้นนี่อันนี้หน่อยน้าไม่มานั่งทำแบบนั้นเพราะว่า สไตล์น้าเป็นแบบนี้ชีวิตชีวิตเป็นแบบนี้ว่าเราต้องทำ ทำอะไรน้าไม่ได้มาทำคลิปทำกับข้าวเพื่อที่ว่าจะเอามา นั่งทำให้ดูอย่างเดียว แค่ปริมาณจานเดียวแล้วยังต้องมานั่งทำเพิ่มอีกทีหลัง คือน้าน้าเป็นคนที่ไม่ชอบทำซับซ้อนเข้าใจไหมเออแบบว่า ถ้าทำแล้วก็ทำทีเดียวจบไม่มานั่งทำสองทีสามทีอะไรเงี้ยมันเท่ากับว่า เสียแรงงานอืม เหมือน อาทิเช่นว่า พูดง่ายๆเลย เรื่องในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรีดผ้าหรือทำความสะอาดบ้านหรืออะไรเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องรีดผ้าง่ายๆเลยแล้วกัน คือลูกสาวเนี่ยรีดรีดผ้าดีแต่ว่าจะรีดเก่งเฉพาะเสื้อยืดหรือกางเกงอะไรเงี้ย แล้วเสื้อเชิ้ตเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจะรีดได้แล้วถ้าเกิดว่าแล้วก็พับผ้าไม่สวย แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำไปแล้ว แล้วพอน้าไปเห็นคือน้าเป็นคนที่ว่า เออถ้าเห็นแล้วไม่ดีอ่ะ ก็จะต้องรื้อมาทำใหม่อย่างเงี้ย หรือถ้าแม้ก็คือถ้าเกิดเขาทำเสร็จแล้วเขาเอาไปเก็บเลยก็โอเคไม่เห็น แต่ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วไม่ดีต้องมาทำใหม่ก็เท่ากับว่าเราเสียแรงงานไปสองเท่า ก็คือลูกทำแล้วน้าต้องมาทำเพิ่ม น้าจะไม่ชอบแบบนี้ ก็เลยก็จะต้องบอกเขาว่า ถ้าทำได้ไม่ดีก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวแม่ทำเอง อ่ะ ก็เลยเหมือนกันกับกับข้าว ถ้าทำรอบนึงแล้วเพื่อที่จะทำออกมาสัดส่วนแล้วก็มาให้ทุกๆคนดูใช่ไหม แล้ว พอทำเสร็จน้าก็ต้องไปทำอีกกระทะใหญ่เพื่อที่จะให้ครอบครัวได้กิน ก็เท่ากับเสียแรงงานไปสองเท่า อืม นั่นแหละ ก็เป็นอันว่าเข้าใจนะ เรื่องทำกับข้าว เอ่อ ใครจะว่ายังไงน้าไม่รู้แต่ น้าเองคิดอย่างนี้เป็นคนแบบนี้ อืม คลิปนี้ยังไงก็แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า